สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับนะครับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังเริ่มต้นอยู่ในเวลานี้นั้นก็มีความพยายามนะครับในการที่จะให้แก่การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นมีเป้าหมายเพื่อที่จะทำให้วิกฤตความขัดแย้งทางการเมืองในสังคมไทยนั้นลดน้อยลงหรือว่าหมดไปนะครับและทุกฝ่ายก็มีความเห็นร่วมกันว่าประชาชนควรที่จะมีอำนาจตัดสินใจเด็ดขาดนะครับในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับแต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะครับว่ามีฝ่ายผู้มีอำนาจในสังคมไม่น้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการเมืองนักวิชาการบางคนบางกลุ่มหรือแม้แต่องค์กรอิสระบางองค์กรนั้นก็ออกมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าประชาชนห้ามแตะต้องในการแก้ไขรัฐธรรมนูญบางหมวดบางมาตราอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าผู้มีอำนาจนั้นก็ยังไม่เคารพต่อการตัดสินใจของประชาชนอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับรายการ Hot Topic วันนี้จะมาฟังการวิเคราะห์เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับจากอาจารย์พนัส ทัศยานนท์นะครับอาจารย์เป็นอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์อดีตสมาชิกวุฒิสภาและอดีตสสรปี 40 สวัสดีอาจารย์ครับ
ดีครับคุณจอ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการอาจารย์มีความเห็นอย่างไรครับข้อเสนอแนะต่างๆที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการเมืองซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นฝ่ายการเมืองก็บอกว่า ถ้าจะมีการแก้ไขก็ห้ามแตะในหมวดที่เกี่ยวข้องกับหมวดที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์อำนาจศาลหรือแม้แต่องค์กรอิสระรวมทั้งจะต้องพิสูจน์ให้ได้หรือมีหลักประกันว่าจะต้องไม่มีการลบล้างความผิดจากที่ศาลได้ตัดสินไปแล้วก่อนหน้านี้คิดอย่างไรกับเรื่องนี้อาจารย์ฮะ
ก็โดยสรุปก็คือไม่ต้องการให้แก้รัฐธรรมนูญ 2550 เลย
ครับ
เพราะเท่าที่พูดเป็น 3-4 ประเด็นนั่นก็คือ ไม่ให้แก้อะไรเลยทั้งสิ้น
เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นดูเหมือนว่าก็มีเรื่องการพูดถึงเรื่องกระบวนการทางศาลหรืออะไรต่างๆที่ผ่านมา แต่ถ้าเกิดไม่แก้สิ่งเหล่านี้แล้วประชาชนจะทำอะไรยังไงครับหรือจะมองอย่างไร
ประชาชนที่เขาอยากจะเห็นรัฐธรรมนูญที่มันเป็นประชาธิปไตยใช่ไหมครับ เขาก็ต้องมองว่ารัฐธรรมนูญ 2550 เนี่ย ถ้าพูดเริ่มต้นพูดถึงเรื่องที่มาเนี่ย
ครับ
ก็ผิดอยู่แล้ว เพราะมันรัฐธรรมนูญซึ่งเกิดจากการใช้อำนาจรัฐประหาร
ครับ
ล้มล้างรัฐธรรมนูญ 2540 ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่ชอบ
ครับ
อยู่ในขณะนั้นแล้วการปกครอง บ้านเมืองในขณะนั้นก็เป็นระบอบประชาธิปไตย เพราะฉะนั้น
ครับ
โดยที่มาของมันเนี่ยเองเนี่ยนะฮะมันก็มีความไม่ชอบธรรมอยู่แล้ว ไม่ชอบด้วยกฎหมายและไม่ชอบธรรมด้วยนะครับรัฐธรรมนูญ
ครับ
2550 เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าประชาชนที่เขาอยากจะเห็น ว่ารัฐธรรมนูญที่ต้องการจะ ให้มีขึ้นมาใหม่เนี่ย
ครับ
ฉบับใหม่เนี่ยนะฮะเพื่อที่จะยกเลิกรัฐธรรมนูญ 2550 เนี่ย ก็โดยสรุปก็คือ โดยข้อใหญ่ใจความก็คือเขาคงต้องการที่จะ เห็นรัฐธรรมนูญซึ่งมัน สอดคล้องกับหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแล้วก็
ครับ
หลักนิติรัฐและนิติธรรมนั่นแหละ
อืม
นะเป็นสำคัญผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ นี่ถ้าวิเคราะห์ในแต่ละประเด็นที่ทางฝ่ายที่อาจจะบอกว่าสุดท้ายคือไม่อยากให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็บอกว่าประชาชนห้ามแตะใน2 3 4เรื่องเรื่องแรกก็คือประชาชนควรจะแตะเรื่องของหมวดสถาบันพระมหากษัตริย์ไหมครับในการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้
คือถ้าจะแก้กันทั้งฉบับนะครับ ผมมีความเห็นว่าก็ควรจะต้องทบทวนทั้งหมดแล้วนะครับ
ไม่ควรยกเว้นหมวดใดหรือมาตราใดใช่ไหมครับ
ถ้างั้นก็ไม่ใช่เรียกว่าแก้ทั้งฉบับ
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ก็หมายความถ้าหากว่าบอกว่าเอาละเราจะพิจารณายกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย ทั้งฉบับ แต่หมวดหนึ่งกับหมวดสองเนี่ย
อืม
ไม่ยุ่ง
ครับ
ไม่แตะ อย่างตามที่ มีการเสนอโดยทางฝ่ายการเมือง
ครับ
แล้วก็ฝ่ายอื่นๆด้วยซ้ำไปเนี่ยนะว่าเสนอตรงกันเนี่ยนะว่าไม่ให้แตะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่เป็นการยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ทั้งฉบับ
อืมครับ
แก้ไปมันก็เป็นเพียงการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญในหมวดอื่นๆเท่านั้นเอง
อืม แต่การ
ก็อาจจะไปแก้ในหมวดซึ่งว่าด้วยเรื่องสิทธิเสรีภาพไปเพิ่มสิทธิเสรีภาพอะไร ต่างๆกันขึ้นอีกมากมายซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นสิทธิเสรีภาพซึ่งผลในทางปฏิบัติจริงๆไม่มี
อืม อืมครับ
เขียนไว้ให้โกโก้เท่านั้นเองนะฮะ
ครับ
ไปเขียนในเรื่องแนวนโยบายแห่งรัฐซึ่งอันที่จริงควรจะยกเลิกไปทั้งหมดแล้วอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ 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 อาจารย์คิดว่าจริงๆการที่จะเสนอแก้ไขมาตรา291ในรัฐธรรมนูญปี50เนี่ยมันก็คือการยกร่างทั้งฉบับไหมครับหรือควรจะเป็นบางมาตรา
ตามที่ข้อเสนอที่มีการเสนอไปเนี่ยคือการเสนอให้ยกเลิก
ยก
ยกร่างใหม่หมดทั้งฉบับ
ร่างทั้งฉบับ อ่าครับ
นะฮะ
อืม
เพราะว่า แก้291เดิมเนี่ยใช่ไหมฮะซึ่งเป็น ชื่อหมวดก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
ก็เปลี่ยนเป็นการยกร่าง รัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะอันนี้นี่ร่างของรัฐบาลเป็นหลักถ้าพิจารณาตามนั้นและร่างของ
ครับ
พรรคร่วมรัฐบาลอะไรก็คงจะคล้ายคลึงกันนะครับครับ
ครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเริ่มจากในหมวดที่ว่าด้วยพระมหากษัตริย์ก่อนถ้าเกิดว่าเราไปเสนอหรือว่าไม่มีการห้ามไว้เนี่ย มันก็มีข้อกังวลหลายๆเรื่องตามมาเหมือนกันอาจารย์ฮะถ้าไปไม่ห้ามไว้ก็อาจจะมีคนเสนอมีการแก้ไขมีการปรับเปลี่ยนแล้วมันก็จะนำมาซึ่งความขัดแย้งเพิ่มเข้าไปอีกกลายเป็นวิกฤตระลอกใหม่อีกถ้าอย่างนั้นเพื่อให้ปลอดภัยและไม่นำไปสู่ความขัดแย้งอีกเนี่ย ก็เห็นว่าน่าจะไม่ต้องแตะน่าจะต้องอย่าแตะในประเด็นนี้อันนี้คือมีเหตุผลพอไหมครับ
คือครับก็คือถ้าไม่แตะเนี่ยนะครับมันก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
อืม
นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีปัญหา แก้ในส่วนใดส่วน อื่นๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะแก้ในเรื่องอะไรอย่างเช่นแก้ในเรื่ององค์กรอิสระเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมีข้อโต้แย้งคัดค้านอยู่แล้วเพราะว่าโดยเฉพาะยิ่งพูดกันเลยก็ได้คืออย่างพรรคประชาธิปัตย์ก็ตั้งเงื่อนไขไว้ชัดเจนเนี่ย ห้ามไปแตะองค์กรอิสระ
ครับ
ห้ามไปแตะศาล
ครับ
นะครับ แล้วก็ห้ามไปแตะในเรื่องอะไร การนิรโทษกรรม
มาตรา309ครับ
309นะฮะคือถ้าไปห้ามแตะหมดนี่มันก็ในที่สุดมันก็เหลือแก้กันมาตราอะไรมาตรา190 เหมือนที่พรรคประชาธิปัตย์เคยแก้มา
ครับ อืม
มาตราหนึ่งหรือไม่ก็แก้ในเรื่อง อะไร
ครับ
ระบบการเลือกตั้งระบบการเลือกตั้งอีก
ครับ
ก็คงจะแค่นั้นสิถ้าอย่างนั้น ถ้าเหลือ
ครับ
ก็คงจะเหลือเพียงแค่นั้นเท่านั้นเองถูกไหมครับ
ครับ แต่ว่าถ้าดูว่า <coughs> อย่างท่านอาจารย์เองก็เป็นอดีตสสรปี 40 นะครับข้อเสนอก็บอกว่าเอาทั้งบททั่วไปหมวด 1 กับหมวด2เนี่ยยกมาทั้งดุ้นเลยจากมาตรา จากสสรจากรัฐธรรมนูญปี 40 มาไว้ในอันนี้ไม่ต้องแตะเลยอันนี้คิดว่ามีเหตุผลแล้วก็ควรจะเป็นอย่างนั้นไหมครับ
ก็ ว่าที่จริงแล้วนะครับ ในหมวดหนึ่งกับหมวดคือหมวดหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องบททั่วไป
ทั่วไปครับ
นะฮะแต่มันก็มีความเกี่ยวพันกับ
หมวดที่2
พระมหากษัตริย์
ครับ
เพราะในรัฐธรรมนูญดั้งเดิมเนี่ยฉบับต้นๆแรกๆเนี่ยนะครับ สองหมวดเนี่ยจะมีการอะไรมัน มีการ บัญญัติเนี่ยอยู่ในทั้งสองหมวดพูดง่ายๆว่างั้นนะฮะ
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเช่น รัฐธรรมนูญปี 2475 เองเนี่ยนะครับก็บอกว่าอำนาจ อธิปไตยเนี่ยมาจาก ปวงชนชาวไทย
ครับ
แล้วก็พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจ ตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติ
ครับ
แล้วถึงจะไปอยู่ในหมวด2หมวดที่ว่าด้วยพระมหากษัตริย์ ว่าพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจในทางนิติบัญญัติตามคำแนะนำและยินยอมของสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ใช้อำนาจบริหารทางคณะรัฐมนตรีใช้อำนาจตุลาการทางศาล แต่พอต่อมาในภายหลังเนี่ยมันวิวัฒนาการต่อมาก็คือเอาเรื่องพวกนี้ว่าการใช้อำนาจต่างๆของพระมหากษัตริย์นี้ไปบัญญัติไว้อยู่ใน หมวดแรกเลยใน บททั่วไป
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งคืออยู่ในมาตรา3ซึ่งขึ้นต้นก็จะบอกว่าอำนาจอธิปไตยไม่มาจากปวงชนชาวไทยก็เป็นของปวงชนชาวไทย
อืม
ซึ่งในปัจจุบันนี้เป็นของปวงชนชาวไทย
ครับ
เพราะเริ่มต้นมาตั้งแต่ 2540 ที่ผมไปยกร่างอันนี้เป็นประเด็นที่โต้เถียงกันหนักหนาสาหัสพอสมควร
ครับ ครับ
เพราะรัฐธรรมนูญ2475 เนี่ยนะฮะ ฉบับชั่วคราวคือฉบับแรกเลยเนี่ยซึ่งเรียกว่าพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองชั่วคราวเนี่ย2475เนี่ยอันนี้บอกอำนาจเนี่ยเป็นของราษฎร อำนาจเนี่ยเป็นของราษฎร
ครับ
นะฮะมาตราแรกเลยนะฮะแต่พอมาเป็นรัฐธรรมนูญฉบับถาวร2475เนี่ยกลายเป็นว่าอำนาจอธิปไตยเนี่ยหรืออำนาจการปกครองเนี่ยมาจาก ราษฎรมาจากปวงชนชาวไทยแล้วก็พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจ ต่างๆเนี่ย
ครับ
ในทางไหนบ้าง
ครับ
อันนี้ก็กำหนดกันออกมาอย่างนั้นนะครับครับ
ครับ ซึ่งถ้าอย่างนั้นอาจารย์เห็นด้วยหรือไม่ถ้าจะเอาทั้งหมวด1หมวด2มารวมไว้แล้วโดยบอกว่าในการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้หมวด1หมวด2ก็ลอกมาทั้งรุ่นเลยจากรัฐธรรมนูญปี40อันนี้น่า จะนำมาซึ่ง ไม่เกิดปัญหาขึ้น
คือถ้าหากว่าพิจารณานะครับ ถ้าพิจารณาแล้วมันไม่มีอะไรที่จำเป็นที่จะต้องแก้ไข นะฮะมันก็คือการลอกมาทั้งดุ้นก็เหมือนอย่าง2550เนี่ยก็ลอกจาก2540มาทั้งดุ้น
ครับ อ่า ครับ
โดยเฉพาะยิ่งหมวด2ว่าด้วยเรื่องพระมหากษัตริย์ผมเช็คละเอียดแล้วนะทุกคำ
ครับ
ไม่มีเปลี่ยนแปลงแม้แต่คำเดียวเลย
อืมครับครับ
และแต่สำหรับหมวดหนึ่งเนี่ยผมไม่ค่อยจะแน่ใจว่ามีเปลี่ยนบ้างบางคำบางมาตราหรือไม่นะครับ
ครับ ครับ อืมครับแต่ว่าพอครั้งนี้มันมีประเด็นโดยเฉพาะประเด็นที่เป็นข้อเสนอของกลุ่มนิติราษฎร์ขึ้นมาว่าจะต้องมีข้อเสนอในการที่จะให้พระมหากษัตริย์จะต้องทรงปฏิญาณตนในการที่จะปกป้องเรื่องของรัฐธรรมนูญอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอมันมีประเด็นนี้ขึ้นมาในสังคม
ครับ
ฝ่ายที่คัดค้านการแก้รัฐธรรมนูญก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องหาหลักประกันว่าแนวคิดแบบนี้ของกลุ่มนิติราษฎร์เนี่ยจะไม่เข้ามาอยู่ในความคิดเห็นของสสรและจะไม่นำไปสู่การแก้ไขหมวด2อันนี้คือข้อกังวลควรจะต้องสกัดกั้นความคิดนี้หรือข้อกังวลนี้ไม่ให้เกิดขึ้นกับการแก้ไขหมวด2ไหมครับ
ผมคิดว่า ก่อนที่จะตัดสินใจกันไปเลยว่าไปสกัดกั้นความคิดเห็นแบบนี้นะครับมันควรจะต้องมีการศึกษากันให้ถ่องแท้ลึกซึ้งซะก่อนนะฮะ
ครับ
ว่าตามที่นิติราษฎร์เขาเสนอนะเขามีเหตุผล อย่างไงแค่ไหน
ครับ
นะมันเป็นเหตุผลที่รับฟังได้หรือเปล่า มันเป็นบรรทัดฐานของประเทศซึ่งมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอย่างของเรานี้หรือเปล่า
ครับ
มันก็ควร ต้องไปศึกษา
ครับ
ทบทวนกันให้ถ่องแท้
แต่ถ้าบอกว่าห้าม
ว่ามันมีผลดีผลเสียตรงไหนยังไงใช่ไหมฮะ
ครับแต่ถ้าบอกว่าถ้าฝ่ายรัฐบาลนี่ก็ชัดเจนแล้วว่าห้ามแตะใช่ไหมฮะฝ่ายการเมืองในสภาก็ดูเหมือนว่าทุกคนจะเห็นพ้องบอกว่าห้ามแตะถ้าบอกว่าห้ามแตะเสร็จแล้วเราจะแสดงความเห็นได้ยังไง
แต่สสรเนี่ยสสรเขามีอิสระของเขานี่ถ้าสมมุติว่าเป็นสสรในลักษณะที่จะมีการเลือกตั้งเข้ามา
อ๋อ ครับผม
ถูกไหมฮะ
อืม
ยกเว้นแต่ว่าจะไปเขียนเป็นข้อห้ามไว้
อ่า
ใช่ไหมฮะในมาตรา291ที่กำลังมีการแก้ไขกันอยู่เนี่ย
ครับ ครับ ใช่อาจารย์เห็นด้วยว่าควรจะต้องเขียนเป็นข้อห้ามไหมฮะ
ผมเห็นว่าไม่ควรจะต้องเขียนเป็นข้อห้ามอะไรคือถ้าเกิดการแก้ไขเนี่ยถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ย โดยสรุปแล้วมันเป็นผลดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
อือฮึ
นะครับ
ครับ
ทำไมเราจะต้องไปปิดประตูด้วยล่ะครับผมไม่ได้หมายความว่าการที่ทางคณะนิติราษฎร์เขาเสนออย่างนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดผลดีนะครับ
ครับ
แต่มันอาจจะมี ประเด็นในเรื่องอื่นๆก็ได้ ถ้าเพิ่มเติมไปแล้วมันเกิดเป็นผลดีเนี่ยมันทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมีความ อะไรอ่ะเป็นที่ฮะมั่นคงยั่งยืนเป็นที่เคารพสักการะ
มันคงยั่งยืนถาวร ครับ อ่า ครับ
อย่างแท้จริงนะของประชาชนทุกหมู่เหล่าทุกเหล่าเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ ก็ควรจะได้พูดกัน
มันทำให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นมาได้เนี่ยทำไมถึงจะไปปิดประตูซะล่ะครับ
อ่า ครับครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาวิเคราะห์กันต่อครับ แขกรับเชิญในรายการ Hot Topic วันนี้นะครับพูดคุยกับอาจารย์พนัส ทัศนียานนท์นะครับอดีตสสรปี 40 และก็เป็นอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็อดีตสวนะครับพูดถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังเริ่มต้นอยู่ในขณะนี้ทำอย่างไรถึงจะทำให้ประชาชนนั้นมี อำนาจและก็มีการตัดสินใจอย่างแท้จริงว่าจะแก้มาตราไหนหรือว่าในหมวดไหนอย่างไรเพราะว่ากระแสของฝ่ายการเมืองหรือแม้แต่ฝ่ายรัฐบาลเองนั้นก็ออกมาในการที่จะไม่ให้แตะต้องในบางหมวดบางมาตราจะทำได้แค่ไหนอย่างไรนะครับในเรื่องของศาลก็เหมือนกันนะครับฝ่ายการเมืองโดยเฉพาะทางฝ่ายประชาธิปัตย์เองนั้นก็บอกว่าถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญรัฐบาลนี้ก็ต้องเขียนให้ชัดว่าจะต้องไม่มีการแตะต้ององค์กรศาลหรือไปแทรกแซงอำนาจของศาลอาจารย์คิดว่า ความเห็นของอาจารย์เห็นด้วยหรือเปล่าเรื่องนี้ครับ
ผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้วที่จะไปตั้งเงื่อนไขอะไร
ครับ
ถ้าเราจะพิจารณายกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่กันทั้งทีเนี่ยนะครับ
อืม
มันควรจะต้องพิจารณาใหม่ทั้งหมด
อืม
อย่างที่ผมพูดตั้งแต่ต้น
ครับ
นะทุกหมวดแหละครับควรจะต้องมีการทบทวนกันใหม่นะครับ
ครับ ครับ แต่ ถ้า
แต่นี้สำหรับเรื่องศาลเนี่ยนะครับ
ให้การ เชิญฮะ ครับ
ผมก็เห็นว่าเราก็ควรจะต้องทบทวนเพราะศาลต่างๆที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองและองค์กรอิสระต่างๆเนี่ย มันเริ่มเกิดตั้งแต่รัฐธรรมนูญ 2540 นะฮะเราสามารถที่จะถอดบทเรียนได้แล้ว
ครับ
ว่าการที่เรามีศาลต่างๆเหล่านี้รวมทั้งองค์กรอิสระต่างๆเหล่านี้นะฮะ มันมีความเหมาะสม แล้วมันเกิดมีประโยชน์เป็นประโยชน์เป็นมรรคเป็นผลเนี่ย นะโดยเฉพาะยิ่งต่อระบอบการปกครองบ้านเมืองของเรามากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะครับคงจะไม่เถียงนะฮะว่าในทางบวกก็มีแต่ในขณะเดียวกันก็มีในแง่ลบด้วย
อือฮึ อืม
นะทั้งในแง่ทั้งองค์กรและทั้งในแง่กระบวนการ
ครับ
นะในแง่ขององค์กรก็คืออย่างเช่นเรามีศาลปกครองเนี่ย เรามีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพูดถึงเรื่องศาลก่อนเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
เรามีการถอดบทเรียนกันมากน้อยแค่ไหนยังไง มันบวกมากกว่าลบหรือมันลบมากกว่าบวก
ครับแต่
มันควรจะต้องนำมาพิจารณากันให้ถ่องแท้นะครับ
ครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็ คนที่คัดค้านเรื่องนี้ก็คือบอกว่าที่ห้ามแตะเรื่องกระบวนการทางศาลก็เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอำนาจทางการเมืองเนี่ยเข้าไปแทรกแซงศาล แล้วนำไปสู่การที่จะเรียกว่าครอบงำหรือเป็นลักษณะของการที่จะใช้ไปในทางประโยชน์ทางการเมืองเนี่ยค่อนข้างจะมากอันเนี้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย ควรจะมีหลักประกันไหมครับว่าฝ่ายการเมืองจะต้องไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปแทรกแซงความเป็นอิสระของศาลเพราะงั้น
โดยหลักแล้วเนี่ยนะใครก็ไปแทรกแซงไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
โดยหลักการนะฮะ ความผิดมันอยู่ที่ศาลเนี่ย ยอมให้เกิดการแทรกแซง
อืมครับ
ก็แสดงว่าโครงสร้างมันผิด นะไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่ยุค 2540 รัฐธรรมนูญ
ครับ
40 หรือรัฐธรรมนูญ 2550 ก็ต่างถูกกล่าวหาว่าถูกแทรกแซงได้ทั้งสิ้น
ครับ
เพียงแต่ถูกแทรกแซงจากข้างไหนเท่านั้นเอง
อืม ครับ
ถูกไหมฮะและโดยเฉพาะยิ่งมีข้อกล่าวหาถึงขนาดที่ว่าการตัดสินคดีเนี่ยมันในหลายๆเรื่องเนี่ยมันดูเหมือนอย่างกับมันมีธงไว้แล้วอย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะไอ้อย่างนี้แสดงว่าต้องมีอะไรที่มันผิดปกติแน่นอน
แสดงว่ามันผิดปกติตรงไหนครับตรงกระบวนการตรงตัวบุคคลหรือว่าตรง
ทั้งหมดเลยผมว่า
องค์กร อ่า
ทั้งหมดเลย
ครับ
นะในแง่การกำหนดคุณสมบัติของตัวคนเองเนี่ยนะก็อาจจะผิดก็ได้
ครับ
นะที่คัดเลือกมาอย่างเท่าที่เนี่ยเพราะว่ามันจำกัดวงมาก
ครับ
นะก็คือเอามาจากผู้พิพากษาส่วนหนึ่ง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นศาลยุติธรรมหรือศาลปกครองส่วนหนึ่งเอามาไว้อย่างเช่นเอามาเป็นผู้พิพากษาศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็จะมีจากส่วนอื่นจากนักรัฐศาสตร์ ก็คือแค่นั้นเท่านั้นเอง มันอาจจะต้องขยายวงมากกว่านั้นหรือเปล่า
ครับ
หรืออาจจะต้องกำหนดคุณสมบัติอะไรที่มัน
ครับ
ชัดเจนยิ่งไปกว่านี้แต่ผมคิดว่ากระบวนการเลือกเนี่ย มีปัญหา
อืม
นะค่ากระบวนการคัดเลือกเนี่ยนะฮะสามารถทำให้โปร่งใสเปิดเผยและโปร่งใสเนี่ยนะครับ
ครับ
เนี่ยจะเป็นหลักประกันที่ดีมาก
การคัดเลือกหรือว่าการได้มาเนี่ยต้องมีความสัมพันธ์กับประชาชนแค่ไหนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เรื่องของตุลาการทั้งหลายผู้พิพากษาสูงสุดทั้งหลายที่เราพูดถึงเนี่ยื
ค อไม่ต้องถึงขั้นให้ประชาชนเป็นคนเลือกเข้ามานะฮะ
ครับ
คือระบบอย่างในต่างประเทศที่เขามีกันเนี่ยฝ่ายบริหารเนี่ยเขาจะเลือกเสนอชื่อเข้าไป แล้วทางฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ครับ
วุฒิสภา
ใช่ครับ
ใช่ไหม ซึ่งจะเป็นคนเลือกอีกทีหนึ่งใช่ไหมจากที่เสนอชื่อเข้าไป
อืม ครับ
อันเนี้ยประชาชนตรวจสอบได้อยู่แล้ว
อืม
พอทางฝ่ายบริหารจะเสนอชื่อใครเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ
ทางฝ่ายบริหารก็ต้องฟังว่าชื่อนี้พอหยิบขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ
นะเสียงในสื่อเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยไง
อืม ครับ
ถ้าหากว่าโอเคเห็นด้วยเสนอไปเนี่ย ในกระบวนการที่เขาจะ คัดเลือกกันเนี่ยแล้วในสุดลงมติให้เป็นเนี่ยนะครับอย่างเช่นวุฒิสภา
ครับ
อเมริกันเนี่ย เขาต้องตั้งกรรมาธิการขึ้นมา ตรวจสอบกันอย่างละเอียดถี่ยิบ และการตรวจสอบของกรรมาธิการนี่ก็เปิดเผยหมด
ครับ
ซึ่งตรงกันข้ามของเราเนี่ยของเรานี่ปึก
อืม
เรียกว่า ประหนึ่งว่าเป็นความลับเกือบจะทั้งหมดเลยที่ซ้ำไปและที่แย่ไปกว่านั้นคือตอนลงมตินี่ลงลับครับ
อืมครับ
ไอ้ที่ลงมติลับเนี่ยครับที่มันทำให้มีเกิดมีการวิ่งเต้นกันได้
ครับอืม
นะแต่ของอเมริกาเห็นไหมฮะเขาจะเลือกผู้พิพากษาศาลสูงเนี่ย
ครับ
วุฒิสภาเนี่ยนะฮะสมาชิกวุฒิสภาทุกคนเนี่ยต้องโหวต ว่า yes หรือ no แล้วไม่ใช่แค่นั้นจะต้องให้เหตุผลด้วย
อืมครับครับ
ว่าทำไมถึงเลือกคนนี้หรือทำไมถึงไม่เลือก
ครับ อืมนั่นคือถ้าเพื่อที่จะให้มีความโปร่งใสตรวจสอบได้และก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้นก็ในส่วนของอำนาจศาลก็ควรจะต้องมีการแก้ไขและก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้ในส่วนของการแก้รัฐธรรมนูญในครั้งนี้ด้วย
นะ เอาก็ต้องแก้สิฮะถ้าหากว่ามันมีสิ่งที่มันยังบกพร่องอยู่มันก็ต้องแก้เนี่ยใช่ไหมไม่แตะเลยได้ยังไงฮะใช่ไหมครับ
ครับตามนี้ ครับ ครับ ครับทีนี้มาส่วนขององค์กรอิสระทั้งหลายอาจารย์ฮะอาจารย์คิดว่าควรจะแก้ไขแน่นอนมันก็ต้องอาจารย์ที่อาจารย์พูดในเหตุผลตอนแรก
ฮะ ในเบื้องต้นเลยคือไอ้อำนาจอะไรที่มันปีนมันคาบมันเกี่ยวกันอยู่เนี่ยนะครับ
ต้องแก้ไขทั้งหมด อืม ครับ ครับ
อันนี้ต้องแก้ไขแน่นอน
ครับ
นะอันประเด็นที่สองคือต้องอำนาจที่มันมากเกินไปเนี่ยนะฮะ
ฮะ
มันเข้าไปวุ่นวายกับคนอื่นทั้งหมดโดยเฉพาะยิ่ง กลายเป็นว่าไปเป็นอำนาจที่ไปคอยคุม
ครับ
นะฮะอำนาจฝ่ายบริหารเนี่ยจนกระทั่งฝ่ายบริหารกระดิกตัวอะไรไม่ได้เลยเนี่ยนะฮะ
แต่ว่านี่คือหลักการหรือวัตถุประสงค์ของการมีองค์กรอิสระในการที่จะมาถ่วงดุลไม่ใช่เหรออาจารย์ฮะกับอำนาจฝ่ายบริหาร
คือตัวผมเองเนี่ยตอนร่างรัฐธรรมนูญ2540นี่ผมเรียนตรงๆเลยผมไม่เห็นด้วย
ครับ
ว่าการมีองค์กรอิสระขึ้นมานี่มันเท่ากับเพิ่มอำนาจเป็นอำนาจที่สี่ของอำนาจอธิปไตยขึ้นมา
ครับ
แล้วว่าที่จริงแล้วองค์กรอิสระเนี่ยนะครับ มันเป็นเหมือนเครือข่าย ของอำนาจซึ่งไม่ยึดโยงกับประชาชน ดูจากเนี่ยการสรรหาอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วถ้าจะใช้คำที่นิยมใช้กันอยู่ในสมัยนี้ก็คือว่าแท้ที่จริงมันเป็นเครือข่ายของระบบอำมาตย์
อืม
ที่จะเข้ามาคอยควบคุม
ครับ
นะฮะทั้งฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหาร จนกระทั่งในที่สุดถ้าเขาใช้อำนาจแล้วเพราะกฎหมายมันก็ค่อนข้างจะ การใช้อำนาจเนี่ยค่อนข้างจะเคลือบคลุมคลุมเครือกว้างขวางเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม อืมครับ
มันก็เรียกว่าเขาจะใช้อำนาจยังไงก็ได้ทั้งสิ้นก็ดูสิฮะเนี่ย นะแม้กระทั่งเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างผู้ตรวจการ
ครับ
แผ่นดินเนี่ยนะมีอำนาจหน้าที่อะไรตรงไหนเนี่ย
แผ่นดิน ครับ
ใน
ครับ
ที่มาเสนอว่าควรหรือไม่ควรที่จะแก้รัฐธรรมนูญอันเนี้ย
อืม
นะ ซึ่งอันนี้ผมก็เชื่อว่าเขาต้องอาศัยการตีความคำอะไรเพียงคำสองคำในอำนาจหน้าที่ของเขานั่นแหละนะแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วคนส่วนใหญ่เขาคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวนี่
อืมครับครับ อืมครับ
นะฮะแล้วเรามาเข้ามา
ครับ อืม
อย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นการเข้ามาก้าวก่าย
อืมครับสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ายังมีข้อห้ามข้อท้วงติงว่าประชาชนห้ามแตะโน่นแตะนี่เนี่ยสุดท้ายการรัฐธรรมนูญที่กำลังจะออกมาใหม่เนี่ยอาจารย์คิดว่ามันจะมั่นคงยั่งยืนสุดท้าย
นะ
จะเป็น <laughs> ถูกฉีกอีก
มันต้องขึ้นอยู่กับ political will ของรัฐบาล
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ที่จะฟันฝ่าต่อไปข้างหน้า
ครับ
ในเมื่ออันนี้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นฉันทานุมัติจากประชาชน
ครับ
นะฮะ และโดยเฉพาะยิ่งที่เขาเลือกเข้ามาเนี่ยก็เนื่องจากประเด็นหนึ่งก็คือ รัฐบาลนี้หาเสียงไว้ใช่ไหมครับ
อืม
ว่าจะต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ครับ
หรือไม่ใช่แก้ไขจะเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาให้มันเป็นประชาธิปไตย เพราะฉบับที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นรัฐธรรมนูญซึ่งมีที่มาที่ไม่ชอบ
อืมครับครับ
นะครับมันขัดต่อหลัก นิติรัฐนิติธรรมอะไรต่างๆก็ว่ากันไป
แหมเสียดายเวลาหมดอีกแล้วอาจารย์ <laughs> ไว้โอกาสหน้าคุยกับอาจารย์อีกทีนะฮะขอบคุณมากอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับ ครับครับยินดีครับ
นี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมอาจารย์พนัสทัศนียานนท์ผมจอมเพชรประดับและทีมงานทุกคนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ